นี่ เจอกิ้งก่าสีทองนะครับ ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนเอ่ย ดูมาเขาปีนขึ้นเสาก่อนนะครับ นี่ เขาคือ นี่นะครับ เขาคือ ผู้ปีน หน้าผาอันยิ่งใหญ่นะครับ เขาคือกิ้งก่าสีทอง ไม่ทราบว่าพันธุ์อะไร อยู่ตรงนี้ สวัสดีกันนะครับคุณกิ้งก่าครับสวัสดีครับ